อะไรยังไงหงส์สิงห์เปิดศึกชิงโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งลียงที่ทีมมีปัญหาทางการเงินนะ อะไรยังไงสื่ออ้างโกนาเต้รอย้ายฟรีหลังหมดสัญญาในครั้งนี้ อะไรยังไงเปิดห้าเกร็ดชีวิตมิลอสเคอร์เคสแบ็กใหม่ลิเวอร์พูลจากสายว่ายน้ำสู่แข้งทีมชาติฮังการี อะไรยังไงเอเรียสดีใจช่วยทีมในเวลาสำคัญได้เหมือนซาร่ากับฟานได
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะผมและก็เชลซีเตรียมจะเปิดศึกในการแย่งตัวมาริกโฟฟาน่า ปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมของโอลิมปิกลียงหลังจากที่อดีตทีมชาติลีกเอิงเจ็ดสมัยโดนลงโทษปรับตกไปเล่นในลีกรองจากปัญหาทางการเงินโดยองค์การตรวจสอบบัญชีการใช้จ่ายของสโมสรฟุตบอลหรือว่า ดี เอ็น จี ซี จี เอ็น นะฮะ ได้ตรวจเช็คการบริหารเงินของทีมลียงก่อนที่จะพบว่าทางด้านของอดีตแชมป์ลีกเจ็ดสมัยมีหนี้มหาศาลมากกว่า หกร้อย ล้านยูโรแม้ว่าพวกเขาจะพยายามขายผู้เล่นหลายรายออกไปจากทีมก็ตามทีแต่ว่าก็ยังคงไม่สามารถจะปลดหนี้ได้ทันและนั่นทำให้พวกเขานั้นถูกปรับตกชั้นทันทีโดยยังคงมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์โทษในครั้งนี้ได้อย่างไรก็ตามนะครับด้วยสถานการณ์ดังกล่าวยังไงซะพวกเขาเองก็มีทางเดียวคือพยายามที่จะลดภาระหนี้ที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุดและก็ปัจจัยหลักๆก็คือการลดนักเตะที่มีมูลค่าออกจากทางทีมไปโดยไวที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือโฟฟาน่าบีกเบลเยียมในวัย ยี่สิบ ปีที่ฝากผลงาน สิบเอ็ด ประตูในการลงเล่น สี่สิบห้า นัดทุกรายการให้กับรียงในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยแข้งรายนี้ถูกประเมินว่าหากว่าขายออกไปจะทำให้ลียงรับทรัพย์มากถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้ อะไรยังไงฟุตแมร์กาโต้สื่อดังของฝรั่งเศสรายงานข่าวบอกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังของฝั่งลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาสโมสรแบบที่ไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้โดยสตาร์ในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้กำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับทางด้านของฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลว่าจะเสียไปแบบที่ไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่ยิ่งทำให้น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ เดอะการ์เดียน สื่อของอังกฤษเผยว่าตนเองตัวแทนของโกนาเต้ตัดสินใจแล้วที่จะชะลอการต่อสัญญาฉบับใหม่เนื่องจากว่าไม่พอใจกับโครงสร้างและก็ข้อตกลงที่ได้รับโดยเฉพาะรายละเอียดค่าจ้างที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นทางด้านของทางฝั่งสื่อในบ้านเกิดโกนาเต้เองก็ได้ระบุเลยนะว่าตัดสินใจแล้วนะฮะผมที่ จะไม่ต่อสัญญาและก็จะย้ายออกไปแบบที่ไม่มีค่าตัวเมื่อหมดสัญญากับสโมสรในวันที่ สามสิบ มิถุนายนในช่วงปีหน้าโดยการรายงานข่าวเสริมมาว่าโกนาเต้เองนั้นต้องการเปลี่ยนบรรยากาศในช่วงเวลานี้ของอาชีพและก็มีหลายสโมสรดังของยุโรปที่สนใจโดยเฉพาะในรายของเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงรวมไปถึงบาร์เซโลนาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เอาละยังไงรู้จักมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งเปิดตัวกับทางด้านของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการกับ ห้า เรื่องราวนอกสนามที่แฟนบอลเองนั้นอาจจะไม่เคยรู้ตั้งแต่ชีวิตครอบครัวการเลือกเล่นให้กับฮังการีแทนที่เซอร์เบียจุดเปลี่ยนจากนักว่ายน้ำสู่นักค้าแข้งอาชีพไปจนถึงต่อสายตรงถึงเปาโล มาดินีที่เปลี่ยนเส้นทางการค้าแข้งของเขาณปัจจุบันนี้ โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการและนะฮะสำหรับมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติฮังการีกับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลโดยลือกันว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเองนั้นก็ควักกระเป๋า สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาจากทางด้านของฝั่งบอร์นมัธในส่วนของผลงานของเคอร์เคสหลายคนเองก็อาจจะรู้ดีนะฮะในระดับหนึ่งอยู่แล้วอย่างเช่นการที่ฤดูกาลก่อนเขาทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้ทั้งสิ้น ห้า ครั้งและก็ทำได้ สอง ประตูซึ่งมาวันนี้เราจะมาพูดถึงเกร็ดนอกสนามของดาวเตะวัย สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เผื่อว่าจะมีใครได้รู้จักเขามากกว่านี้หรือไม่เริ่มไปที่พี่ชายเขาก็เป็นนักเตะนะโดยแข้งป้ายแดงของลิเวอร์พูลมีชื่อพี่ชายว่ามาโก้ เกอร์เคชซึ่งรายนั้นเป็นนักเตะอาชีพเหมือนกันโดยตามสัญญานั้นเขาเองก็เป็นนักเตะของปาร์ติซานเบลเกรดทีมในลีกสูงสุดของเซอร์เบียแต่ในช่วงซีซั่นสุดท้ายล่าสุดเนี่ยที่ไปเล่นกับอาร์บรีชซาโบรนิสกี้ทีมในลีกกรีซแบบยืมตัวทั้งนี้มาโก้เล่นเป็นแบ็กซ้ายเหมือนกับน้องชายของเขาซึ่งสมัยที่ยังเป็นเด็กทั้งคู่ต่างก็ซ้อมกันเองที่สวนหลังบ้านเพื่อจะพัฒนาทักษะของการและกันที่เกิดขึ้นจะทำให้พวกเขานั้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ได้ดีในแบบทุกๆวันนี้ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเลือกฮังการีมากกว่าเซอร์เบียเคอร์เคชเกิดที่เมืองเวชบาสประเทศเซอร์เบียโดยคุณพ่อของเขาเป็นคนเซอร์เบียด้วยทำให้ตามหลักเกณฑ์แล้วเขาจะเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติเซอร์เบียก็ได้แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ตัดสินใจรับใช้ฮังการีหลังจากมีเชื้อฮังการีนผ่านทางคุณย่าคุณพ่อของผมกับคุณย่าของผมเป็นชาวฮังการีนต่างก็คงอยากจะให้ผมตัดสินใจแบบนั้นดังนั้นผมไม่ได้ทำตามแบบนั้นมันไม่ได้มีความลังเลใจเลยแม้แต่น้อยผมตัดสินใจตั้งแต่วันตอนที่อายุ สิบสี่ ปีในครั้งนั้นแล้วว่าผมจะไปได้ไกลกับการเป็นนักเตะอาชีพในครั้งนี้ผมอยากจะเล่นให้กับทีมชาติฮังการี เคอร์เคชเคยให้สัมภาษณ์แบบนั้นก่อนที่จะจนถึงตอนนี้จะลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของฮังการีไปแล้วมากถึง ยี่สิบสาม เกมในครั้งนี้ นักฟุตบอลไม่ใช่ความฝันแรกของเขาแม้ว่าเด็กผู้ชายหลายคนมีความใฝ่ฝันที่จะได้เป็นนักเตะอาชีพแต่ทางด้านของสำหรับเคอร์เคชเขาเคยอยากจะเป็นนักเตะว่ายน้ำอาชีพมาก่อนซะมากกว่าซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนยังอายุน้อยๆเนี่ยเขาเรียนว่ายน้ำในครั้งนั้นหนักมากจุดเปลี่ยนมาถึงตอนที่อายุแปดขวบได้หลังจากที่เขาได้ชมเกมฟุตบอลและรู้สึกว่าต้องมนต์สะกดอันน่าตื่นตาตื่นใจของเกมลูกหนังจะทำให้เปลี่ยนความคิดทันทีว่าอยากจะเป็นนักเตะอาชีพซึ่งการมาหรือว่าการที่เขาเคยฝึกว่ายน้ำตอนก่อนหน้านั้นมันก็ช่วยให้เขามีสภาพความฟิตที่ดีในครั้งนี้ตามไปด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นสายจากตำนานเลยนะ เมื่อเคอร์เคสเนี่ยเคยเซ็นสัญญากับเอซีมิลานเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเขายังคงเป็นเพียงแค่ดาวรุ่งกับกิริยอทีมในฮังการี ซึ่งสาเหตุที่เขาเลือกตอบรับข้อเสนอมิลาน ในตอนนั้นก็เป็นเพราะคนที่โทรศัพท์มาจีบเขาคือเปาโล มัลดินีตำนานแบ็กซ้ายชาวอิตาเลียนนั่นเอง คุณไม่สามารถจะตอบปฏิเสธได้หรอกนะ เมื่อมัลดินีติดต่อมาที่คุณ นั่นคือคนที่หรือว่าคำที่ให้สัมภาษณ์ในอดีตของเคอร์เคส อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเขาเองก็ไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของมิลานเลย แม้แต่นัดเดียว จนย้ายไปอยู่กับอาเซกอามาทีมเนเธอร์แลนด์ เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ข้อต่อมาเขาคนนี้ชอบพักกับธรรมชาตินะ โดยในช่วงซัมเมอร์นะฮะผมตอนที่ลีกยุโรปปิดฤดูกาลอยู่นั้น เคอร์เคชมักจะเดินทางไปที่เซอร์เบีย เพื่อที่จะพักผ่อนด้วยการตกปลาในป่าที่สงบเงียบ ตั้งแคมป์แบบสบายๆ แล้วก็นอนชมดาวร่วมกับเพื่อนสนิทของเขา ผมจะอยู่ในบ้านคนเดียวไม่ก็อยากจะมีเพื่อนร่วมกันด้วยหนึ่งคน เราจะปล่อยตัวตามสบาย ตัดไม้ตั้งแคมป์ ตกปลา แค่นั้นไม่ได้มีการเล่นโทรศัพท์อะไรทั้งนั้น หลายคนอยากจะให้คุณมุ่งมั่นอยู่กับแค่เรื่องของฟุตบอล แต่คุณจะไปต้องทำกิจกรรมอย่างอื่นในครั้งนี้บ้าง เพราะเมื่อทำอย่างนั้นแล้ว คุณก็จะมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิม ในอนาคตอันใกล้ที่จะกลับมาลงเล่น ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนั่นเองนะ เคอร์เคชได้กล่าวเปิดอกในครั้งนี้ อาร์ยังไงฮาร์วีย์ เอเลียตกองกลางทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี จากลิเวอร์พูลได้กล่าวว่าดีใจว่าตนนั้นสามารถช่วยทีมในช่วงเวลาสำคัญในครั้งนี้ได้ เหมือนที่ Mohamed Salah กับเฟอร์จิล ฟานไดค์ได้สองรุ่นพี่ที่ลิเวอร์พูลที่มักทำได้อยู่หลายครั้ง ซึ่งเอเลียตเองก็เพิ่งทำคนเดียวไปสองประตู จนช่วยให้ทีมสิงโตรุ่นเด็กนะฮะเอาชนะเนเธอร์แลนด์ สองต่อหนึ่ง ในเกมยูโร สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี รอบรองชนะเลิศ โดยในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยอังกฤษต้องป้องกันแชมป์ด้วยการดวลกับเจเรมี่เยอรมัน โดยแข้งวัยสองปีรายนี้ก็เปิดเผยบอกว่าตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาน่าจะมีหลายครั้งที่ Mohamed Salah ต้องรับหน้าที่เป็นทำประตูสำคัญให้กับทีมรวมไปถึงทำประตูชัยให้กับทางทีม ขณะที่ช่วงท้ายของฤดูกาลฟานไดค์ก็ก้าวขึ้นมาโขกทำประตูให้กับทางทีมนาทีที่ เก้าสิบ ได้เหมือนกันในครั้งนี้ ผมคิดว่าทัศนคติไม่ยอมแพ้การเดินหน้าเล่นต่อไปจนกว่าเสียงนกหวีดจะจบเกมดังขึ้นนั้น และก็คว้าโอกาสที่มีเอาไว้ให้ได้นั่นคือสิ่งที่แสดงเห็นความเป็นผู้นำตอนอยู่ในสนาม คุณจะพูดมากแค่ไหนก็ได้ หรือว่าอยากจะพูดเรื่องอะไรก็ได้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว เมื่อถึงเวลาต้องทำประตูหรือว่าช่วยทีมให้ได้ แน่นอนคุณจะไปต้องก้าวขึ้นมา ช่วยทีมให้ได้ และคุณต้องทำ ทำประตูให้ได้ เหมือนอย่างกรณีของผมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังกันครับ